สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้พวกเราก็จะมาทำเกี๊ยวหมูลวกจิ้มกันนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีทำหรือขั้นตอนในการทำจะมีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยครับ ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับ พวกผมก็จะมาทำการหมักหมูกันนะครับ ผมก็ทำการเหยาะซีอิ๊วลงไปนั่นเองนะครับผม หลังจากเหยาะซีอิ๊วลงไปแล้วนะครับ พวกเราก็จะมาทำการตอกไข่ไก่ใส่ลงไปในเนื้อหมูเลยนะครับ ผมก็ตอกไปสัก2ฟองนะครับ เพื่อทำให้มันเข้าเนื้อหมูได้ มากขึ้นเองนะครับผมเนาะ หลังจากใส่ไข่ไก่ลงไปเสร็จแล้วนะครับผมพวกผมก็ใส่รสดีลงไป เลยนั่นเองนะครับผมเพื่อเอาไปหมักเนื้อหมูต่อนะครับผมเนาะหลังจากใส่รสดีเสร็จแล้วนะครับพวกผมก็มาตำสามเกลอนะครับ เพื่อนำไปหมักหมูต่อนั่นเองนะครับผมเนาะ หลังจากตำสามเกลอเสร็จแล้วนะครับ ผมก็นำสามเกลอที่เราตำไว้ไปใส่ในเนื้อหมูเลยนะครับ พอเราใส่เสร็จนะครับ ก็ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆ ให้เข้ากันนั่นเองนะครับผมเนาะ หลังจากเตรียมเนื้อหมูที่หมักเสร็จนะครับพวกผมก็จะมาทำการหั่นแครอทนะครับ ผมก็ จะหั่นเป็น ทรงลูกเต๋าเลยนั่นเองนะครับผม หลังจากที่หั่นแครอทเสร็จแล้วนะครับพวกผมก็นำแครอทไปต้มน้ำนะครับ จนกว่าแครอทจะสุกเลยนั่นเองนะครับ หลังจากต้มแครอทจนสุกแล้วนะครับ ผมพวกผมก็จะนำแครอทมา ตักไว้แล้วก็นำไปใส่ในเนื้อหมูที่เราหมักไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปเลยนั่นเองนะครับ หลังจากที่พวกผมทำการเตรียมเนื้อหมูเสร็จแล้วนะครับ ผมพวกผมก็มาขูดแป้งออกจากแผ่นเกี๊ยวนั่นเองนะครับ หลังจากที่พวกผมขูดแป้งออกจากแผ่นเกี๊ยวเสร็จแล้วนะครับ ผมพวกผมก็จะนำแผ่นเกี๊ยว ที่เตรียมไว้นะครับ มา ห่อ หมูนะครับ ผมหมูหมักที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปเลยนั่นเองนะครับ หลังจากที่พวกผมนำแผ่นเกี๊ยวไปห่อหมูเสร็จแล้วนะครับ ผม พวกผมก็นำแผ่นเกี๊ยวพวกนั้นนะครับ ผมมาต้มในน้ำเดือดนะครับ ผม ก็ต้มจนกว่าแผ่นเกี๊ยวจะสุกเลยนั่นเองนะครับ หลังจากที่สุกแล้วนะครับ ผมพวกเราก็ตักมันขึ้นมาใส่ในจานเลยนะครับ ผม ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จ พิธีนะครับ ผมในการทำเกี๊ยวหมูลวกจิ้มนั่นเองนะครับ ผมเนาะ นี่ก็ขอให้ enjoy ด้วยนะคะ